สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไปล่าฮีโร่บายนะครับในเกม GTA แซนเดสนะครับแต่ฮีโร่บายมันมาเอาเข้าผิดตัว ครับ โอเค วันนี้เราไปล่ากันนะ พี่จบคลิปนิดนึงนะครับ ปกติเข้าได้ไม่ใช่เหรอวะ นี่เข้ามาติดอะไร มา วันนี้เราจะแค่ Desert ไปครับ sniper +2ด้วย ขี่มีปืนตามเดิมเลย ไม่รู้แล้ว มา
You messing with a maniac, fool. Just don't ruin my club.
ร้อนว่ะ ไม่อยากเป็นนาน มา แค่นี้แหละ จบคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบายจบ